อยู่ นี่เกที่เก้าแล้วอยู่ไหนอยู่นี่อาจารย์โอ อ่ะ นัดเตนโรงอาร้านบ้านยันโฟกป่านนี้แล้ว ได้เหรอ เออ ลงมาลงมานี่ไม่เหรอ มาจากสวนพึ่งนู่นเล่นคอนเสิร์ตนี่พวนเรา ดังเลยนะอยู่ตรงว่าอาจารย์โอ ดินเสียงคนลากทางเปล่าแม่เท้าเดินแต่หัวรุงนะเพลงดังเพลงนี้เฮ้ แต่ว่าน่าจะมาเล่นนี้วันนี้มาเล่นที่ร้าน บ้านจันโฟกเดี๋ยวไปหาเล่ไม่รู้หนังตรงไหน อ่า
หนัง
อ่ามาเลยดิ
เพื่อใดก็ออกคอนเทนต์กัน
อ่าอยู่นี่นี่อ๋อ อ่านี่ผมแล้วผมแล้ว
คนดัง
ผมแล้วครับ
คนดังมาก
นี่เพื่อนผมนะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เพื่อนผมนะ
อ่านี่อ๋อ
อ่า
วินิตวินิตอาจารย์อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ผู้กันมันเล่ง
อ่า
นี่ยกอ่าต้นพึ่งมาไว้นี่วันนี้
ยังมาแต่ตัวต้นนึงไหวนู่นแหละ
เฮ้ดังจังอยู่ต้นเนี่ย
อ่า
แต่ร้องเพลงนั้นมาต้น
ไม่ไง
แม่เท้า
อ่ามันแล้ว
ไอ้เบ้า
กล้องกล้องลงจงกล้องลงจงเหมือนกัน
ไอ้ใจเออเออเอ้คิดถึงคิดถึง
เออไม่ได้เจอกันนาน
อ่านี่
ไม่ได้เจอกันนานจานแล้ว
นานแล้วนะ
เออไม่ได้กลับมาใจ
ถือว่าเราเจอกันครั้งสุดท้ายตอนนั้น อ๋อไปนอนมันผมไม่ตอนนั้น
ตอนบ้าเพื่อนชาวบูตันไปทำวีซ่าเออ
เออ เออเออตอนเดี๋ยวว่าเรือนู่นมาติดอยู่เด็ด
นาน <laughs> เดี๋ยว
เออแต่ว่าอ๋อไปวาดรูป
เตรียมเลยแล้ว ทำไมเดินไปไหนไม่อยากใครรู้จักก็เดี๋ยวเวทหน้าจังเลยเบาต้องคนนี้มาเดินทำไม
เออ เออ นายหรือปันเพลือนี่ ไปเป็นไปเป็นมานักเขียนมากลายเป็นศิลปิน
อ่ามัน
นักร้องในพื้น
มันมันทำทำเป็นเรื่องปกติของชีวิตผมอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้คิดว่า
นะ เออมันโคอยู่แล้วนะมันโคอยู่แล้วใช่ไหม
เออมันตื่นเช้ามาเห็นไอ้ลมพัดเก้าฮิตก็ได้เพลงแล้ววันนี้
อ่า
มาครับตัวละทำดนตรีจากชีวิตจริงถึงก็
อืม
พอได้ระบายได้เทความรู้สึกอะไรต่างๆนานาที่เราอยากพูดอยากเล่นกับนกกับไม้แต่ว่าถ้าได้ตำนองได้เพลงกันไปกันมันน่าฟังเลยฮะเออ
อืม อ่าเฮ้ยดีใจอ๋อ
เออ
ดีใจว่า ครั้งหนึงก็คือเคยเป็นแบบผมผมก็จอบ จอบเขียนรูปด้วยกันนะ
วาดภาพวาดภาพ
วาดภาพอยู่กัน
เมื่อก่อนเมื่อก่อนกับก่อนนี่เรียน ก่อนเรียนดุริยางค์
อ่า ใช่
อันนี้ต้องต้องแล้ว
อ่าอ่าเพื่อเพื่อว่าเดี๋ยวหลายหลายคนหลายหลายคนก็บอกว่า
ส่วนผมมันเรียนศิลปะ อ่า
ผมนี่ก็เป็นเพื่อนกับออสเป็นเพื่อนสนิทกันเลยกับยิงนะเป็นเพื่อนสนิทคือเราเรียนอยู่มอตักสินมาด้วยกัน
อ่าใช่ ใช่
แล้วก็ความฝันคือมันมากันมา
อ๋อถ้าโยนไปสมัยนั้นนะ
อ่า
เอ่อฟันไปพี่ฟันหนึ่งพี่ฟันล้วนๆฟันแบบเรา
ฟันไป <laughs> ฟันลมลมเลงเลง
ฟันแบบ ฟันแบบเอาก็จริงเอาก็จริงอ่ะ อ่าก่อน ทำฟันได้ก่อนผมแหละนะเอาก็จริงในในการเริ่มต้นในตอนนั้นนะนะผมมันว่างอีกลำเปล่าว่างอีเตี๋ยวอีลุยจุยแจ๊กอยู่นี่นานจังวะนานจังเลยครับ
อ่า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  ซึ่งการรู้สึกว่ามาทั่วปากใต้เนี่ยหลายวันรอบนี้
อ่าสักอาทิตย์แล้วครับสักอาทิตย์เดินทางมาเรื่อยๆครับทีมงานน้องเบาดีว่าเดิน
นะ เออ นี่ผมนี่ เป็นอ๋อเห็นอ่ารายการนู้นจะที่คอนเสิร์ตเลยเขาประกาศหรือว่าว่าเตียงว่า
เออเออ
พบกับอาจารย์โฮ
อันนี้ ก็พอดีไปแวะไปหาพี่ตักมาอยู่อาตอนนั้น
อ๋อ เออก็เลยต้องมาเลย
ให้ไปได้เลย
อ่าต้องเลยต้องมาคืนนี้ต้องมาให้กำลังใจหลานเลยนะ
นี่ก็เซอร์ไพรส์นะเนี่ยไม่ไม่ใช่คิดว่าอีมาจริงนะนี่
เอะ มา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 ไม่มาไม่ได้อยู่เกบ้านเกบ้าน
เออคิวงานคิว คิวยุ่งขนาดนี้ยังอุตส่าห์มาเรา
ความจริงแล้ว อ่าเลยคืนเล่นเดชฝึกซาโฟกใช่ไหม
อ่าใช่
เมื่อคืนอาจารย์อเล่นฝึกซาโฟกบอกคุณเต็มร้านเลย
เขามากันเต็มไหมหลักๆไหมนี่
โอ้ น้ำไม่ตีหนัง
ไม่ก็วันศุกร์ถึงวันหยุดถึงไม่ไม่ใช่วันหยุดเขาเขามาเล่วงวงปกติของเขาอยู่แล้ว
ฝนตก <laughs> ไม่ก็ไม่ได้อาจารย์อ
ซึ่งเรา เราได้ปล่อยฟ้าปล่อยฝน
ไม่ต้องบอกแฟนคลับว่าไม่ได้อาจารย์อเออ
<laughs> ไอ้นั่นเราก็เล่นเอาเองได้นะแต่คนมากแต่เกินสนุก
เออ ครับ ก็ ฝึกซาโฟกซึ่งวันนี้มาเล่นที่ยันโฟก
อันนี้เล่นยันโฟกนะครับ
อ่าซึ่ง มีคิว
แกตอนเช้าแวะแวะไปที่เวทเจ็ดของบีตนอ่าสักนิดหนึ่งกับอ่าของบีตนเสาปาราได
อ่า ที่เจ็ด คืนนู้นก็เขาเปิดอยู่จังเลยเก้าจ้ามจุดห้า
ที่ในที่แรมทามิลา
ไปแวะเวียน อ่าบ้านใหม่เรดิโอ
เออเห็นว่าคลื่น
อ่า อ่า
อ่า ก็ไม่ใช่รู้นี่ว่าเขาร้องเพลงเราได้ในเมืองหาดใหญ่นะครับก็อบอุ่นนะอบอุ่น
เออครับ ครับ คือผมผมผมเปิดพอบ่อยนะ
มีคนฟัง ครับ
อ่าเมทัลหลักต่างเปล่าอยู่บ่อย
ไม่ใช่ไม่เต้าเออนะ <laughs> รักต่างเปล่า
<laughs>
พอไปไหนก็รู้แม่เต้าเออแม่เต้ารักต่างเปล่า
เออ ไม่ความจริงเลยเพลงนี้ตั้งวันอย้อนกลับไปตอนอทำเพลงใหม่ๆนะผมเป็นเพลงที่ผมชอบมากนะ
อ่า อ่า
เออเป็นเพลงที่ผมชอบมากเออผมชอบมากเพราะเพลงเนี้ย
ตอนเด็กกันนะตอนเด็ก อืม
ผมว่าอะไรอะไรก็กวีที่ออเขียนมันเนี่ย
อ่า
ผมว่ามันได้อะ ซึ่งก็เรียกว่าวงจรเพลงอะวงจรเพลงมันก็หมุนรอบมา หมุนรอบมาสู้กวีก็ว่ากวีนักเขียนนะนะ
ใช่ ใช่ ตอนนั้นยุคนั้นไม่มีใครฟังเพลงวันนี้
อ่า อ่าใช่ใช่ครับ
เมื่อสักสิบปีที่แล้วตอนนั้นไม่เท่าไหม
ครับ
ครับตอนหลังดนตรีโฟกมันกลับมานะ
อ่าใช่ครับ
ก็เปิดเพลงกลับมา
ซึ่งก็มันเราแสดงว่า อ่าวัฏจักรของดนตรีเนี่ยเราไปคาดเดาได้มันไม่ได้นะ
ไม่ใช่ใช่
คาดเดาไม่ได้
อยู่ให้ทุกที่ทุกทางทุกเวลาเออแต่ที่สำคัญนะครับแนะนำคือทำไปเรื่อยทำทำไปเถอะเดี๋ยวถึงเวลามันจะมีช่วงเวลาของมันเอง
อืม อ่า อ่า
มันจะพาเราไปเจอเองหรือว่ามันจะมาหาเราเองก็แล้วแต่ไม่ว่าจะไม่ใช่เรื่องดนตรีอะไรก็แล้วแต่ครับจังหวะโอกาส
ครับ อืมอืม ซึ่ง มีเป้าหมายตอนนี้คือมันก็สำเร็จไป ไปบางส่วนแล้วนะชีวิต
เอ่ออีเรียกว่าความสำเร็จก็ไม่ได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้วางไว้มันตรงไหนคือสำเร็จไม่สำเร็จนะแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเอาความ ความสบายใจความสุขความเพลิดเพลินในการใช้ชีวิตที่เราทำอยู่เนี้ย
ความทุกข์ อ่า อ่า
ก็ถือว่าเกินครึ่งเราได้อยู่กับความเบิกบานความปิติมากว่า
อ่า
สมัยก่อนที่ยังไม่รู้ว่าข้างหน้านี่มันพื้นที่นะครับก็โอเคค่อยๆตกผลึกค่อยๆเข้าที่เข้าทาง
อ่า อ่าครับ
อ่า
ก็วันนี้ก็ดีใจนะดีใจแต่ว่า
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันไม่ใช่กิจ
พอมาถือว่ามาเยี่ยมเยียนบ้านผม
อ่าอาจจะ
ผมนี่อีไปเยี่ยมเยียนที่บ้านออดส่วนพึ่งก็ไม่ได้ไปสักที่ที่
กล่าวมาที่ปีเรื่อเลย <laughs> เพื่อไปใกล้ฟองฟองน้ำเมื่อกี้อ้นเลย
นะครับ อ่าอาเฟยถูกไปไม่รู้กี่รอบเลยนะ <laughs> เออ เออตั้งแต่เดียว อ่ามีก็เรียกว่ามินิคอนเสิร์ตนะ
อ่าได้
คืนนี้
ได้
คืนนี้แล้วก็เตเตรัน
เดี๋ยวเดี๋ยวแจมด้วยกันเดี๋ยวแจมด้วยกัน
เจมนะเพลงเจมเพลงอะไรดี
ครับ เอ่อเดี๋ยวก็ไปว่ากันดูที่กันนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ที่เขาเล่นเพลงเลย
เอ้ ผมไม่ใช่แรงฮอกนะ ผมนี่ คือเราเป็นนักร้องที่ตื้อแต่ไม่นะ
เออ
ไม่กล้ได้เล่นเองนะ
เออเออ
คือกลายเป็นว่าพอเล่นกีตาร์ที่หนึ่งเจ็บมือ
อ่า
เออกลายเป็นว่าเรากลายเป็นศิลปินแต่ว่าไปยืนให้คนอื่นเล่นดนตรีให้
อ่ามีเพลงครับมา
อ่าใช่ครับ
มีเพลงครับมา
มันเป็นแบบนั้นไปเร็วซึ่งก็แต่ว่ามาจับกับเรา
อ่า กับผมกับทุกเล่นนายวันนี้ก็
ฮะ
ผมกับทุกเล่นนายหลาวกันเลย
เออออกก็ตรงนั้นนะผมนี่
<laughs> เดี๋ยวผมเล่นเพลงเล่นเพลงเมทัลเออเพลง
เออ โอเคซึ่งก็
<laughs>
เป็นกำลังใจให้ ให้เพื่อนนะให้เพื่อนประสบความสำเร็จนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่าเส้นทางไม่ว่าจะเป็นด้านอ่าวาดรูปวาดภาพ
อ่า
หรือว่าด้านงานเขียน ถือว่าเป็นกวีคนหนึงเลยแหละผมผมยอมรับผมยอม
ดนตรีกวีศิลป์นะนะอ่า
อ่า การ เดินในเส้นทางนี้ให้ไปสู้กว่าเดิมนะสู้กว่าเดิม
ขอบคุณมากเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำไปเรื่อยๆ
อ่าครับครับแต่ตอนนี้ผมเชื่อว่า คนรู้จักอาจารย์อ้อพู่กันบรรเลง มากขึ้นเลยแหละ
กับมาร์คมาร์คในวง
อ่า
ลึกๆนะครับ
วงเล่า
มาในวงเล่ามั่งวงต่อมมั่งอะไรมั่งแต่ก็
เออ
ดีใจที่ว่าเพลงมันเดินทางของมันไปเรื่อยๆ
อ่ามันเดินทางของตัวมันเองผมว่านะ
มันไม่วุบไม่วาบถึงเราก็ได้มีเวลาหายใจหายคอในการได้ปรับตัวเองกับการได้
อ่าครับ อ่าอ่า ครับ
เข้ามาอยู่ในตลาดวงการเพลงกับเขามั่งนะอย่าเรียกว่าตลาดเกี่ยววงการดนตรีสายใต้บ้านเราก็ดีใจที่ได้กลับบ้านตามบทเพลงของตัวเอง
อ่าอ่า อ่า ครับ อ่าครับถึงวันนี้เตรียมมากี่เพลงวันนี้
นะครับก็ได้เพราะ อ่าก็ไม่เคยได้คิดที่ว่าเขาไอเล่นกี่เพลงตามฟิว
ตามฟิวตามฟิว ตามฟิว
อะไรที่ถ้าเราพับไปเล่นได้มันยังมีสคริปต์กับไป
อ่า นะ ดีครับดีครับ
ไปหลันเอาข้างหน้า
แล้วแต่คนตะโกนมากๆว่า
เออก็
เป็นงั้นดีๆอ่านะ
เอออะไรก็ได้อย่าก็เพลงเหมือนนักเรียน ลงไม่ทุก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นบรรยากาศ
เออ
บนเวทีกันครับว่า
โอเค
อาจารย์อ้อเนี่ยเสียงเหมือนเป็ดไหม
<laughs> แฟนนั่นเสียงเหมือนผม
<laughs> เสียงเหมือนเป็ดไหมเดี๋ยวตามไปเลยบนเวทีร้าน
เออ ได้ได้
บ้านยันโคกันครับ
แดดแรงแทงลอจนดวงเบา นกเขาข้างคู่อยู่ข้างเรือน นกรงร้องริกริกพาฟันเพลิน พอท้าก้าวเดินชื่อตัวเชิญ รับแดดอ่อนอ่อนตอนสายสาย พอได้บายใจในดวงโลก จอน้ำมาไล่ว่าโรด